ตอนนี้ในปัจจุบันเนี้ยถ้าพูดถึงทั่วๆไปเนี่ยคนจะนึกถึงถ้าพูดถึงศิลปะ ป้องกันตัวมวยไทยหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ จาพนม ก็จะเป็นคนหนึ่งที่คนจะพูดถึงเพราะว่าชาวต่างชาติก็
อืม อ่าแรงมานี่มาแรงครับ
รู้จัก
ใช่ครับ
โดยเฉพาะญี่ปุ่นอะไรก็แล้วแต่นะฮะแล้วก็มีภาพยนตร์ออกมาด้วยถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ครับอืม
ผมถามได้ว่าจาพนมเนี่ยถ้ามองจริงๆถ้าครูแปรงเป็นคนสอนมวยไชยาจริงๆถูกไหมฮะ มีมาตรฐานและจาพนมเนี่ยถือว่าเป็นมวยแบบไหนครับ
คือถ้าพูดจริงๆจาพนมดังเพราะว่าเขาเป็นนักแสดง
ครับผม
สื่อการแสดงทำให้คนรู้จักทั่วโลกได้
ครับ
แล้วก็แสดงตัวตนมาว่าเป็นไทยๆเนี่ยมันก็เป็นคนแรกที่ทำออกไปในสื่อวงกว้างที่สุด
ครับ
ซึ่งเราทำก่อนเข้ามานานก็จริงแต่เราก็ทำแค่วงของเรา
ครับ
แล้วก็เมื่อก่อนมวยไชยาถูกปิดบังสอนเฉพาะกลุ่มเราไม่บอกใคร
อืม
นี่พอไปสอนข้างนอกปั๊บ ต้นตอคือเขาเห็นวิชาเราขึ้นมามีคุยในเว็บไซต์เปิดตัวขึ้นมาเขาก็เก็บข้อมูลเรา ก็เริ่มเริ่มมีการทำตรงนี้ออกมาเป็นมวยโบราณ
อืม
จาพนมก็ก็เอาเอาจริงๆก็คือจาพนมเขาเป็นคน ชอบ ตีลังกาชอบกระโดดพวกสตันอยู่แล้ว
ครับ
นี่พอเขาได้เห็นข้อมูลที่สามารถจะตรงนี้จะทำให้ให้มันโตมาได้แล้วก็ present ออกมาได้เขาก็ใช้ทำมาทำภาพยนตร์ แต่ลีลาการจดมวยพันหมัดเนี่ยเป็นไชยาแต่ว่าสมเพี้ยนนิดนึงอาจจะตั้งมือตรงหน่อยไชยาเน้นเน้นสี่ห้าองศาเล่น slope ลงมาแบบ
ครับ
แต่เขาจะขึ้นตรงแล้วขาชี้ลงเหมือนบนเวที
ครับ
ก็เป็นเอกลักษณ์ใหม่ขึ้นมา action ก็เป็นแบบนึงการวิธีการคือดีไซน์มาใหม่ คนนี้ก็ชื่อธีรภักดิ์ Thaetae นะครับเรียนมาก็
ครับผม
หกเจ็ด ปีได้นะตอนนี้ประมาณนะก็ หกเจ็ด ปีนี่หมายความว่าเรียนอาทิตย์ละครั้งนะครับ
ครับ
แล้วบางทีอาทิตย์นั้นมันไม่มาเลย
อ่าครับ
ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นคนแรกที่เข้าสู่กระบวนการต่อสู้ที่เอามวยไชยาเนี่ยไปต่อสู้ในในเวทีโลกได้คือต่อสู้ในกรงแบบ ยู เอฟ ซี เงี้ยนะคือก็เล่นเพิ่งต่อสู้สมัครเล่นไปเป็นแชมป์นักสู้เมื่อ
ครับ
สองพันเก้า นะครับน้ำหนัก ห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมแล้วข้างหน้าข้างหน้านี้ประมาณที่เจ็ดเดือนมกรานี่นะจะไปต่อยอีกรายการเป็นรายการนักสู้มืออาชีพ
ครับ
ของรายการแดนะครับก็คอยติดตามชมตอนนี้เป็นผู้ช่วยครูฝึกด้วยแล้วเป็นทีมเผยแพร่ของเรา
ครับ
ที่มีความรักจริงในมวยไชยา
ครับ
นะครับแล้วก็สืบสานต่อมา
คือตัวอย่างนักเรียน
ตัวอย่างใช่ใช่
ที่ศึกษามวยไชยาอย่างจริงจัง
ครับผม
โอ้ เยี่ยมมากเลยครับ
ก็อีกท่านก็คือ ธนากรตีรวิทย์ หรืออาร์ตน้องอาร์ตซึ่งน้องน้องน้องใหม่นะที่ว่ามีความรักเหมือนที่ครูรักลางานออกจากงานประจำมาอยู่กับครูเลยอยากเป็นครูฝึก
อาร์ตน้องอาร์ต ครับผม
ก็เลยปั้นขึ้นมาเป็นช่วยผู้ช่วยครูฝึกด้วย
ท่าแรกนี่ที่จะสาธิตคือท่าชื่อว่าอะไรครับผม?
เราจะเป็นชื่อท่าอุปลัดเขาคอช้าง นะครับ
ซึ่งที่มาที่ไปของท่านี้
ก็เราเราจำลองมาจากการการต่อสู้เพราะท่ามวยต้องตั้งให้เกรงหน้าเกรงขามนะฮะก็คิดว่าท่านี้เป็นท่าที่จำลองว่า ชื่อมาจาก ผมว่าส่วนท่านได้ใช้ของเงา ฟันคอพระอุปราช
สะพายแล่งเลยใช่ไหมครับ?
ของอาสะพายแร่งก็เลยครับว่า
อ้อโอเคครับ
จำลองว่าแข้งคนก็เหมือนเงาแหละ
อ๋อ
เขาคิดว่าตะ เตะป้อมลงไปก็เหมือนเอาเงาตัดลงไปเพราะฉะนั้นแก้หมัดตรงนี้ก็เป็นการแก้ที่สวยงามแล้วมันรุนแรง
โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ
ถึงอ่าถึงกับน็อกได้เลยฮะตรงนี้
โอเคครับผม
จะมีการลดล่อดูเชิงกันแล้วก็ดูจังหวะใครออกวิชาคุณปั๊บถ้าเข้าทางก็จะลูกไม้ใช้ปั๊บเดียว
ดูสายตาเรารู้ว่าต้องจ้องมองคู่ต่อสู้
อืม ใช่
แล้วต้องอยู่ในปัจจุบันตลอดเลยใช่ไหมครับ?
ดูเขาใช้ไม้ซ้ำไหมไม้ยังไงถ้าใช้ไม้ซ้ำเดิมเขาเข้าทางเขาก็เล่นลูกไม้นั้นที่ที่เข้าหลักเขา เนี่ย แก้ทาง
จุดเด่นของท่าเมื่อกี้นะครับ คือตรงส่วนไหนครับ?
ก็คือวิตอนที่หลบหมัดหมัดตรงแล้วก็โน้มตัวก้มลงเนี่ยหลบพร้อมกันเนี่ยเท้าจะคมไปฟาดแทนตรงนี้จุดที่สำคัญ
อ๋อ หลบหมัด อ๋อ โอเค เข้าจุดนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ตรง ตรงนี้ถ้า
ถ้าโดนตรงนี้ก็ถือว่าจุดสำคัญถ้าโดนต่ำก็คือใช้ใช้โค้งหักได้เหมือนกัน
โดน หักเลยใช่ไหมครับ?
ถ้าโดนที่ไหปลาร้าหักได้
ไหปลาร้าหัก
ถ้าก้านคอก็สลบได้
สลบเลยโอ้
มันจุดทั้งแถบได้หมดเลย
ครูแปรงครับ ถ้าสมมุติผม หรือใครๆก็ตามนะฮะ อยากจะฝึก มวยไชยาเนี่ยครับ ต้องเตรียมพร้อมยังไงบ้างฮะ ต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง
จริงๆมวยไชยาเป็นมวยของของของคนทุกคนที่ควรเรียนเพราะว่าถ้าคนคิดจะหาตัวเองแล้วก็ต้องการ ต้องการฝึกตัวเอง แล้วต้องการเป็นคนดีของสังคมเนี่ยควรจะฝึกไชยานะ เพราะมวยไชยานี่ปรัชญาเข้ามาที่สูงมากไม่ใช่เป็นมวยที่ต่อสู้เพื่อทำร้ายหยาบกระด้างเลิกโกรธเถื่อนป่าเถื่อนอย่างคนเข้าใจหรอกถึงจะใช้มือเปล่าเป็นมวยฆ่าคนก็ตามมันฆ่าเพราะจำเป็นจะต้องฆ่า เพราะการรบไม่ฆ่าเขาเขาฆ่าเราแต่เรามีปรัชญาว่าให้ทำแต่พอราป่าแต่พอจำ ถ้าคนไม่คิดร้ายต่อเรามากเราก็ทำแค่ปรับปราบปรามพอเรียกพรหมวิหารสี่ไงมีไว้ไว้ครูสี่ที่ต้องพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาเบกขาก็ต้องมีเพราะนั้น มวยไชยาเป็นมวยที่เป็นการฝึกจิตมากกว่า ฝึกจิตให้สูงขึ้นเพราะฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์จะเรียนไม่ว่าหญิงหรือชายก็ตามที่สามารถฟังคำสั่งเราได้แล้วก็ทำตามเราได้หนึ่งสองเขาต้องปฏิบัติตามกฎกติกาเราได้ด้วย พร้อมจะเป็นคนดีไง
ครับ
บางสำนักบอกว่าต้องคนดีเข้ามาถึงรับผมไม่ใช่ เพราะคนดีไงก็อยู่ไหนก็ดีใช่ไหมครับ
ครับ
ของเราคือคนที่มาเรียนกับเราต้องเป็นคนที่พร้อมจะเป็นคนดี
คือเปลี่ยนแปลงได้
เปลี่ยนแปลงได้ครับถึงจะ เลวมาเกเรมาช่วยไงถ้าคุณเข้ามาสังกัดเราแล้วคุณปฏิบัติตามกติกาได้เนี่ยอย่างน้อยเราได้ช่วยสังคม
มีมีคนเคยมาขอเรียนกับครูแปรงนะฮะ แล้วเอาไปแก้แค้นเอาไปทำร้ายคนอื่นเอาไปอะไรอย่างนี้มีมั้ย
เท่าที่เจอมีแต่ตอนแรกมาอยากจะฝึกไปต่อสู้เพราะถูกรังแกมาถูกลุมมาอะไรเงี้ย
ครับ ครับผม
พอดูอบรมเสร็จปั๊บสักพักก็ ไม่อยากทำร้ายใคร มีแต่ว่าฝึกไปแล้วก็ รู้ว่ามีดีแต่ก็ไม่เคยใช้แต่ทุกวันก็มีโอกาสก็มีเจอ เจอเหตุการณ์ที่ว่าเนี่ยคนนี้โดนบ่อยมากโดนจี้โดนปล้นบ่อยมาก
ครับ
นะครับเขาก็ใช้มวยไชยาต่อสู้ไปทีเขาสู้ทีละห้าคนเนี่ยลุมเขาก็สามารถน็อกได้น็อกได้แป๊บเดียวก็เขาก็มีความภูมิใจว่าวิชานี้ใช้ได้จริง
เรารู้ความเปลี่ยนแปลงของเรายังไงบ้างครับเพราะว่าผมที่เมื่อกี้ผมคุยกับครูแปรงใช่ไหมฮะเพราะว่าจริงๆศาสตร์
อ๋อ
ชิ้นเนี้ยมันไม่ใช่เพียงแค่ การแสดงหรือไม่ใช่เพียงแค่การต่อสู้เท่านั้นเอง
ใช่ครับ
มันทั้งทางร่างกายและก็จิตใจด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ใช่
ตรงเนี้ยมีผลยังไงกับน้องพักบ้างครับ
ก็จริงๆตอนแรกที่เข้ามาเรียนเนี่ยก็คือก็เป็นเด็กผู้ชายอยากเก่งนะฮะก็คือเอออยากเรียนมวยอยากฝึกไว้ป้องกันตัวอยากแบบเอาเอาไว้แบบช่วยเหลือคนแบบแฟนเราหรือว่าคนที่แบบอ่อนแอกว่าอะไรเงี้ยฮะก็มาฝึก พอพอฝึกเสร็จปุ๊บเป็นคนที่โชคร้ายหรือโชคดีก็ไม่รู้ครับก็เป็นคนที่ได้ใช้วิชาบ่อย
ครับ
คือมีมีคนมาจี้บ้างโดนหาเรื่องบ้างอะไรเงี้ยฮะ
เรื่องจริงเลยนะฮะ
ใช่ครับเรื่องจริงครับ
และได้ใช้เลยไหมครับ
ก็ได้ใช้แล้วครับ
อ่ายกตัวอย่างสักสักเหตุการณ์หนึ่งได้ไหมฮะ
สักเหตุการณ์หนึ่งครับก็คือตอนนั้นไปงาน
ครับผม
เสนาธิการทหารกับครูครับไปแสดงไปแสดงมวยเสร็จกลับมาผมก็กลับดึกเพราะว่าวันนั้นงานเลิกดึกมากครับประมาณห้าทุ่มกว่าผมก็กลับไปที่บ้าน แถวแถวสะพานพุทธนะครับพอนั่งรถกลับไปเสร็จปุ๊บ เดินผ่านห้างมาแล้วมันก็มืดมากแล้วกำลังจะเดินลงไปก็เจอผู้ชายคนหนึ่งเดินสวนขึ้นมา
ครับ
แล้ว เอ่อเขาก็มองหน้าเราเราก็แบบเออ คือเราคิดว่าเอ้ยเรารู้จักกันหรือเปล่าหรือว่าอะไรแต่เขาใส่แว่นตากลมๆนะครับแล้วก็มองมองเราเราจะเดินซ้ายเขาก็เดินมาดักหน้าเราขวาเขาก็ดักมันดักหน้าเราอีกเราก็เอ๊ะ เอ๊ะหรือว่าเพื่อนเราหรือเปล่าแล้วเสร็จแล้วเขาเขาก็บอกว่าเฮ้ยคุณเออเขาพูดคำหยาบนะครับ ก็สงวนสิทธิ์นะว่าเขาก็บอกว่าคุณใช่ไหมที่ปล้นรถเพื่อนผมอ่าอย่างนี้ผมก็บอกว่าเอ๊ะผมเพิ่งนั่งรถกลับมาครับผมไม่รู้เรื่องเลยผมเพิ่งกลับมาอะไรเงี้ยเขาบอกไม่ไม่ไม่จริงหรอกคุณนั่นแหละที่ปล้นรถเพื่อนผมใช่ไหมแล้วก็กระชากคอผมลงไปตรงลานจอดรถใต้ดินใช่ครับแล้วก็มีเพื่อนเขานั่งรออยู่บนมอเตอร์ไซค์
ครับ ครับ
ใช่เสร็จแล้วคราวนี้เสร็จเขาก็ถามว่าเนี่ยรถคันนี้ใช่ไหมที่คุณปล้นอะไรเงี้ยผมก็เออไม่ไม่ไม่ใช่นะครับผมขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นเพราะผมก็ไม่รู้จะไปปล้นอะไรยังไงทำไม แล้วเขาเสร็จปุ๊บเขาก็เลยต่อยเลย
อืม
พอต่อยผมก็รับรับเสร็จตอนแรกเอ่อกะจะทุบที่กระจกแว่นตาเขาแต่กลัวกลัวที่ว่า
อ๋อ อ้าว
อาจจะไปทะลุโดนลูกตาเขาก็เลยจับหักแขนลงแทน
อ๋อ คือน้องทำก็ได้ ถ้าจะทำจริง
ใช่ใช่ครับคือตอนนั้นคิดคิดคิดคือคิดตั้งแต่ตอนที่โดนลากลงไปแล้วว่าโอเคอาจจะป้องกันป้องกันตัวอย่างนั้นอะไรเงี้ยแต่กลัวว่าเดี๋ยวลูกตาเขาจะเสียก็เลยจับหักแขนลงแล้วก็เตะแทนครับผม
ๆอ๋อโอเคครับ ครับ ครับ แล้วเป็นไงครับ วิ่งแจ้นเลยสิท่า
ก็ไม่ครับก็ก็ก็พอดีโดนเตะมันโดนคางพอดีครับก็สลบแล้วเพื่อนเขาก็บอกเอ้ยพี่พี่ผมขอโทษแล้วผมก็มันก็พาขึ้นรถเสร็จก็ขี่ไปเลย
ครับ อ๋อ อ๋อ เขาไม่วิ่งหนีนะครับ
ครับ ไม่ทันวิ่งหนีครับก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลย
ครับ
<laughs> ครับก็เลยพอ
ไม่ได้วิ่ง
<laughs> พอพอตอนแรกยังไม่รู้สึกตัวว่าโดนปล้นด้วย
ครับ
เดินมาสักพักหนึ่งเออเฮ้ยรีบโทรมาหาครูบอกว่าเออเนี่ยผมโดนปล้นครับโดนจี้ที่นี่อะไรเงี้ยก็โชคดีได้ใช้วิชาการนี้ไป
อ๋อ ใช้วิชาการเนี้ยป้องกันตัวเองใช่ไหมครับ?
ใช่ครับป้องกันตัวเองไปด้วย
วิชามวยโบราณเนี่ยเป็นศาสตร์เนี่ยเรียนไม่จบครับ
ครับ
ศาสตร์ที่เรียนไม่จบมันจะพัฒนาเกิดขึ้นตามปัญญาผู้ฝึกผู้เรียนเรื่อยไปหรือเกิดจากครูบาอาจารย์ที่มีปัญญาคิดค้นต่อไป นะครับศาสตร์ศิลป์ศาสตร์ที่มีศิลป์กับศิลป์ที่สวยงามมาช่วยศาสตร์ที่สวยงามขึ้นเพราะฉะนั้นการเรียนมีพื้นฐานการฝึกการเรียน คุณต้องการป้องกันตัวเบื้องต้นหรือต้องการชั้นสูงล่ะอาจารย์บอกยิ่งเรียนอยากจบเร็วกลับไม่จบเลย
อืม
เห็นไหมอยากเรียนเร็วกลับทำให้ช้า แล้วคุณเรียนตามขั้นตอนไปตลอดชีวิตนี้ก็ไม่จบ
ครับ
แต่ต้องการเรียนป้องกันตัวเนี่ยเรียนวันนี้ก็ใช้ได้เลยท่านี้
ใช้ได้ทันที
ทันทีแต่อยากเรียนแล้วจากแก้เหตุการณ์ได้คิดเป็นก็ต้องเรียนขั้นตอนต่อไป
อืม
ให้คุณมีสูตรของตัวเองสามารถแก้เหตุการณ์เองแก้โจทย์เป็นได้คุณต้องเรียนเป็นระบบระบบไปเป็นขั้นเป็นตอนสามเดือนหกเดือนหนึ่งปี
ครับ
น้องที่เจอประมาณแปดเดือนก็เจอเหตุการณ์แต่แปดเดือนคืออาทิตย์ละครั้งนะครับ
ครับ อาทิตย์ละครั้งแปด
แปดเดือนใช่ได้เลย
เดือนก็ใช้ได้เลยใช้ได้เลย
ก็คนรุมห้าคนก็น็อกได้สามคนอีกสองคนก็ไม่กล้าเข้าเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับ
ครับผม